มันยังไม่มี ยาตัวไหนที่เลิกเหล้าได้อย่างชัดเจนและปลอดภัยที่สุดเลยในตอนนี้นอกจากใจของตัวเองแต่ในอดีตที่ผ่านมาภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ของเราเนี่ยได้มี เครื่องมือตัวรอฝนยาและสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้คือสมุนไพร3รากตัวนี้แหละ ฝน ดื่ม แล้วก็สำรอก หรือว่าอ้วกออกมาเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า เหล้ามันก็ไม่ได้อร่อยสุรามันก็ไม่ได้อร่อยมันก็มีแต่ทำร้ายร่างกายแล้วมันก็พอมารู้สึกชิมไปมันก็รู้สึกเบื่อไม่ชอบ มันรู้สึกว่ารสชาติมันไม่ดี กลิ่นมันเหมือนกับอ้วกที่มันออกมาตรงเนี้ยครับมันเป็นด่านแรกที่มันจะทำลายสถาบันครอบครัวที่เล็กที่สุดของเรานี่แหละและมันจะไปถึงสถาบันใหญ่สถาบันชุมชนสังคม จนถึงระดับประเทศเลยไอ้นี่ก็จะมีพิษพญาไฟ ไอ้ตัวเนี้ยซึ่งลักษณะ กลิ่น ก็หอมรสชาติหรืออีสานเรียกว่าหังฮอนนะครับส่วนตัวนี้เป็นโลทนตกแดงตรงนี้ก็เป็นปลาไหลเผือก ตัวนี้เป็นปลาไหลเผือกนี่เป็น เหมือนเป็นทหารเอกแก้พิษเบื่อเมาเป็นอันดับแรกก่อนเลยตอนนี้เรามาคุยกันก่อนว่าการปฏิบัติเริ่มก่อนใส่น้ำ ใส่น้ำเนี่ยประมาณ1องคุลีทุกอย่างจะไว้ก็หนึ่งองคุลีนะครับ1ข้อองคุลีเนี่ย1ข้อนิ้วเราเนี่ยนะครับเนี่ย เวลานี่เสร็จ ผมอายุ47ใช่ไหมครับผมก็ค่อยๆทำไป
ฝนเท่าจำนวนอายุ
ครับคือการฝนเข้าจำนวนอายุนะครับรถทนแดงตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ต่อไปคือ ปลาไหลเผือกนะครับเนี่ย ก็เช่นเดียวกันเราก็หามุมที่เราถนัดจับให้มั่นคง ตรงนี้ก็มีจะงอยนะครับดูสังเกตด้านข้างมีจะงอยนี่ครับก็จะมีจะงอยปากพอดีนะครับ รอเนี่ยควรจะเป็นของใครของมันเพราะว่า มันใช้ในการกินแล้วมันสัมผัสกับ ปากเราโดยตรงอย่างเงี้ยผิวสัมผัสเนี่ยควรจะเป็นของใครของมันนะมันเป็นของภูมิปัญญา ที่บรรพบุรุษเราค้นพบจากธรรมชาติที่ให้มาเนี่ยเขาจะคงคุณสมบัติของเขาเนี่ยอยู่ตามผิวพวกนี้เมื่อแห้งเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีผิวสัมผัสแล้วก็ทำไป ใช้ประโยชน์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช้ประโยชน์ในที่นี้ก็คือว่าเมื่อเรารู้สึก มีอาการรู้สึกว่าไม่สบายตัวเราก็ เอาออกมาใช้ได้ทันทีเลยคุณภาพยามันเป็นของมาจากธรรมชาติเนี่ยร่างกายเรา จะมีเซนซิทีฟสัมผัสจากตรงนี้ได้เลยแล้วเอาไปใช้ช่วย เสริม ให้มันแก้ในส่วนที่มันบกพร่องออกได้อย่างเร็วที่สุดครับเพราะว่ามาจากธรรมชาติ กระบวนการสังเคราะห์ไม่ต้องมีเยอะเราก็ออกไปใช้ทันทีได้เลย